เรื่องอะไรวะเนี่ยวันนี้
ปล้น
โอ
เจอใครปล้นให้หมด
กูละอย่างชอบเลยกูอยากปล้นมานานแล้ว
ลงมาขั้นแรกนะนายถืออาวุธขู่มันก่อน
แล้วคุยอาวุธขู่
แล้วบอกให้หยุด
ได้หยุด
แล้วนายก็คุมหัวมันต่อโอเคไหม
คอมโบ
เสร็จปุ๊บนายก็อุ้มมันขึ้นรถเลย
ปาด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  มีต้นคริสต์มาสด้วย เมื่อกี้คุยกับตำรวจมาตำรวจบอกว่าให้เปลี่ยนเสื้อด้วยมันเหมือนนักโทษเกิน เดี๋ยวโทรหาคาราก่อน คาราเพื่อนรักฮัลโหล
ต่อว่าไงเพื่อน
คาราเรี
ว่า
ยกมาด่วนเลยเนี่ยมีอะไรเนี่ย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตรงต้นคริสต์มาสเนี่ยต้นสนเนี่ย
เดี๋ยวไหนอะ โอ้โหต้นคริสต์มาสแม่งมีเป็น10ต้น100ต้น
ไอ้จริงเหรอ
เออ
นึกว่ามีอยู่ต้นเดียวโถเฮ้ยเพิ่งเข้ามาเพิ่งเห็น
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ ต้นคริสต์มาสหน้ากาลาดอะกาลาดโรงพยาบาลอะ
อ๋อกำลังโรงพยาบาลโอเค
มารับมันจะมารับเหรอ
ได้
มีอะไรทำเนี่ยยังไม่บอกเลย
โอ้มีวันนี้เยอะเดี๋ยวค่อยคุยกันดีกว่าคิวตรงนี้ไม่สะดวก
อ๋อ รีบมารีบมา คารามันอยู่มานานสงสัยมันจะมีรถดีๆรถใหม่ๆรถสวยๆขับรถอย่างเราอะมันรถกระป๋อง สวัสดีนายชุดทีมเหรอ
แต่ว่าเรื่องที่เราคุยกันตอนนั้นถือว่าโอเคใช่ไหม
อ่า จุดแกงครับใช่ครับ
เฮ้ยเท
เออ
่
โอเคได้ก็ตามนั้นแหละ
สุดเขียวนาย
โอเค
แล้วก็อย่างอีกอย่าง
วางแผนอะไรกันอยู่หรือเปล่าเนี่ย
อย่าง
ก็คุยกันนิดหน่อยครับ
คือ เมื่อตอนเย็นอะมีทีมแค่เลมอนคนเดียวใช่ปะ
อ่า
ผมก็ไปซื้อผ้าพันแผลเว้ยแล้วก็แบบเรียกพวกคนในแก๊งผมอะมาซื้อ
เออ
เฮ้ยมีกงมีแก๊งอะไรกันวะเดี๋ยวนี้เว้ย
แล้วมันอะไอ้ยักษ์เล็กอะมันเข้ามาเว้ยมันซื้อสูทสีเทาใส่หมวกสีดำ
เออใช้ได้ใช้ได้
คล้ายๆของผมอะแต่เป็นกีฬา
ไม่ใช่คาราเปล่าวะ คาราเปล่าวะ
มาดิ
เฮ้ยคาราวะ
โอ้โห
เฮ้ย
มาดิ ไหน
เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวรถอะไรอะ
เปลี่ยวปะ ฮะ
รถอะไรอะ
GB 200
อุ้ยเท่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 
เอาสีอะไรมันต้องวันนี้ต้องเปลี่ยนสีสีหนึ่งก่อน
สีดำล้วน
เดี๋ยวมันจำได้เอาดำไหมนะ
ดำล้วนเออ อะไรอะไอ้เหี้ยงานไม่เฮ้ย
ฮะ
ทำไมมัน
อะไร
มีเลือดอะ
ไหนเมื่อกี้เพิ่งไปชนคนมา
อ้าวเหรออ๋อภาพต่างภาพต่าง
ใช่ ใช่ไม่ต่างตั้งใจชนเลยแหละ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยคาราเพื่อนรัก
เออวันนี้เรามีงานให้ทำเหรอเพื่อน
งานไม่ดีอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเปลี่ยนสีรถเนี่ยไอ้
ใช่ โอ้ใช่เปลี่ยนสีรถก่อน
เฮ้ยแล้วคันนี้กี่วันวะ
เอาสีดำเหรอ ฮะ
กี่วันคันนี้
มันหมดช่วงโปรไปแล้วอ่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่
แล้ว คือไม่มีขายแล้วว่างั้น
ไม่มีขายมันจะเป็นแบบช่วงแบบแล้วแต่บางทีอ่ะ
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
อ้าวนี่ใครแต่งอ๋อมีคนแต่งรถอยู่โอ้ จบแล้ว งั้นเดี๋ยวเราคุยธุระเราเขาแต่งรถเสร็จเลย
โอเคโอเคโอเค เรื่องอะไรวะเนี่ยวันนี้
ปล้
ฮะ
นให้หมด
โอ
เจอใครปล้นให้หม้ด
กูละอย่างชอบเลยกูอยากปล้นมานานแล้ว
ลงมาลงมา
สาร
ลงมาก่อนเลย
ผมเฮียอะไรของมึงเนี่ย
ธรรมดา ฮะ โอ้ไม่ต่างกันเลยทรงผมนี้เรียกว่าทรงอะไรรู้ป่ะ
โอ้ ทรงอะไร
ลูกออสติดหัว
ไอ้เหี้ยเหมือนจริง
<laughs> เราเป็นกบอยู่เนี่ย
เฮ้ยเขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้วเขาออกมาแล้วอ่ะ
โอเคเอาสีดำไหม
เออ สีดำ
นายจะไม่ปลอมตัวหน่อยเหรอวะ
เอาก็ โอ้โหกูเพิ่งมา
<laughs> หรือว่าเอาชุดนี้เลยอะ
เย็ด ไอ้เฮียกูก็โดนจับดิ
<laughs> ไม่เดี๋ยวค่อยได้เข้าแล้วไงทีเดียวเลยนะ
<laughs> เออดำล้วนดำล้วนเพื่อนดำแบบดำดำคีมี จริงๆมันก็สวยนะเช็ดรถให้สะอาดสะอาดก็สวยแล้ว
ต้องเช็ดรถก่อน ได้ไปเดี๋ยวเราไปคุยงานก่อนดีกว่า
คุยกับใครบ้างอะ
จะไปเล่นไม่แค่นี้แหละ
สองคนเราเนี่ยเหรอ
สองคนพอ
เออมาดิวะคนน้อยคล่องตัวเว้ย
เออ คุยกันที่ไหนดีวะ
แล้วเสียงอะเราต้องใช้เสียงอะไร
น่ะ คนอื่นอ่ะจำเราได้นายต้องเป็นคนขู่เว้ย
เอาเออว่ะ
ใช่นายเป็นคนขู่ไม่มีใครจำนายได้หรอก
นายอยู่ในประเทศนี้บ่อยใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเคโอเค
ชนนะ
เวลาเราเจอคนเราต้องเงียบ
เราให้นายคุยดีกว่า
ได้เลยได้เลย
นี่ปะ
ไหนเปลี่ยนชุดตรงไหน
นี่เราคุยกันเลย นี่คุยกันก่อนคุยก่อนคุยก่อนใจเย็น สอนวิธีก่อน
อ่าส
มา
อน อ่ะ
อย่างแรกเลยนายเอาอาวุธไปก่อนดีกว่า
โอ้โหยัดแค่มีอาวุธแล้วเหรอ
โอ้มีดิเขามีกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
มา
จัดไป
มา
อ่ะ เดี๋ยวผมจะเอานี้ให้
What?
อ่ะ เอาอะไรวะ
อันนี้เป็นเชือกเอาไว้ปล้น
Slow down. I don't understand you.
ไอ้เชื่อใช้ยังไงเนี่ยจำไม่ได้เพื่อนเราจำไม่ได้
เดี๋ยวบอก ทำไม่ได้ยังไง วะ
I just drooled on myself.
ไปตัดเชือก
มันเรา โอ้โห
เอา
Whatever you say.
เชือกอ่ะถือไว้ในมือแต่อย่าใช้ตอนนี้นะเพราะว่า
Bye.
อ่ะ
ถ้าใช้แล้วอ่ะ creeper มันจะมา
อ๋อโอเค
ใช่ เดี๋ยวเราจับมันให้ก่อนขั้นแรกนะนายขู่นายถืออาวุธขู่มันก่อน
เราคุยอาวุธขู่
นายถืออาวุธขู่มันก่อนแล้วบอกให้หยุด
อ่ะ ได้หยุด
เสร็จปุ๊บเราจะวิ่งเราจะวิ่งเข้าไปชาร์จอย่างนี้เว้ย
นายชัด
เราจะวิ่งเข้าไปชาร์จอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราจะชาร์จนี่เราจะชาร์จอย่างนี้เสร็จปุ๊บ
อ่า
แล้วนายก็คุมหัวมันต่อโอเคไหม
อ่าคอมโบ
เสร็จปุ๊บนายก็อุ้มมันขึ้นรถเลยเห็นปะ
แล้วอุ้มยังไงวะ
ฮะ ภาวนา F5
อ๋อภาวนา
ใช่เห็นปะแล้วมันจะมีคำว่าอุ้มอ่ะ ไอเชี่ยมันเอ้ยมันรู้ป่าวะเนี่ย ไม่แน่ใจว่ะ เนี่ยนายลองภาวนา
ภาวนา
ใช่
action เหรอ
อ่ะ
แล้วก็อุ้มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อ่ะเอานายอุ้มดิลองดูก่อนแล้วบอกมันว่าห้ามกระดุกกระดิกเพราะว่าถ้าเกิดมันกระดุกกระดิกอ่ะหรือว่านายกดมือถืออ่ะมันจะทำให้แบบว่าเราเห็นเราหลุด
เอา
เห็นปะเนี่ยเราจะหลุดออกมาได้บอกมันห้ามกระดุกกระดิกอะไรทั้งสิ้น
อ๋อ ถ้ามันกระดุกกระดิก
ถ้ามันไม่ยอมตีมันเลย
เปิดเลยฮะ
เปิดเลย
โอเค
เรามีของสองอย่างนายจะใช้อันนั้นหรือว่านายจะใช้ของมีคม
เราใช้ของมีคมได้ปะ
ได้งั้นเดี๋ยวเอาไม้เบสบอลมาให้เรา
เอ้ยกูอย่างชอบเลย ปล้นผู้หญิงได้ไหมปล้นผู้หญิงได้ไหมอยากปล้นผู้หญิง
ได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะ
กับผู้หญิงนี่กูเก่งนักเลยอะ
อยากปล้นแบบถ้าเกิดปล้นคนที่รวยๆตอนนี้ก็พวกแบบ เลสคิวอ่ะ
ปล้นอะไรคิ้วได้ด้วยเหรอ
ได้ดิมันทำไมอ่ะมันรวยไหมเหรอเอาแม่งหน่อยไหม
ได้หมดอ่ะเพื่อนเอ้ยเข้าคุกเลยกูถนัด
เอ้ยแต่นายเข้าวอก่อนดีกว่า วออ่ะเข้าวอ
ได้ แป๊บ
นายเอานี่มาหน่อยกดส่งนะจะกดตีนะ โอเค
โอเค
เข้าวอ3113
โล
รอเผื่อแบบเราแยกจากกันอย่างเงี้ยแล้วมันจะได้ไอ้นี่ไง
ได้
เผื่อแบบตอนหนีโอเค
ตกลง
โอเคพร้อมนะ
ต่อไปไงต่อ
เดี๋ยวเราไปแต่งตัวดีกว่าไปแต่งตัว
ไปดิวะ เฮ้ยชอบกูชอบ
แต่งตัวกันดีกว่านายชอบชุดสีอะไรวะ
สีดำขาวดีไหม เป็นโจรใครๆก็ดำขาวทั้งตัวไหม
จริงเหรอ เออ ก็ดีนะ
โจรชุดขาวเราไม่ไปเปลี่ยนนอกๆหน่อยเพื่อนเรามาเปลี่ยนในเมืองอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ
อุ้ยแถวเนี้ยมันไม่ค่อยมีคนมาเปลี่ยนตรงนี้
ใช่เหรอ
ส่วนใหญ่มันจะเปลี่ยนแต่แบบใกล้ๆไง
เอา
เรา เดี๋ยวเปลี่ยนตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมา
ได้หมดอะ ได้หมดอะต้องปล้นให้สำเร็จนะเว้ย
โอ้บอกเลยนะเจอใครอ่ะปล้นแม่ง10-20 คนปล้นแม่งหมดอ่ะ
โอเค
แต่เน้นว่าให้มันอยู่คนเดียวนะ
ได้ตกล
เผื่ อมันมีพวก
งชุดขาวนะ
โอเคเลือกดินี่ตรงนี้เพื่อนตรงนี้
อ๋อโทษเคยชินไปหน่อย
โอเค <laughs> ขาว
คิดสามารถ
ไอ โอ้ ไม่เพื่อกูเลยดูแขนด้วย เดี๋ยวไปซื้อหน้ากากก่อนไอ้คริสเตียนแต่งตัวไอ้
เฮ้ยทำไมเราซื้อรองเท้ากับกางเกงไม่ได้วะ
อะ เนี่ยก็เห็นใส่อยู่เนี่ย
ใช่แต่มันเป็นรองเท้าอันเก่าอ่ะ
อ๋อช่างมันไหมเดี๋ยวว่าไง
ไป
พี่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวไปร้านหน้ากากก่อนนึงเอาให้ครบก่อน
โอ้
เรามีหน้ากากอยู่อันหนึ่งนะแต่ยังไม่เคยใช้เลย
ไหนใส่ดีอะเด็ก
แล้วแกงกล้วยหอมแล้วอะ
ถ้างั้นได้อยู่ ไอ้อ่ะได้ปะคิดอยู่ไหน
ดู กะลาครับ
เราต้องทำอะไรนะเราลืมว่ะ
ขู่แล้วก็
ถื ออาวุธ
ขู่
แล้วก็อุ้ม
ใช่ขู่แล้วก็คุมหัวมันตอนผมไม่นี่ก่อนนะตอนผมแบบว่าชาร์จอะแบบเหมือนล็อกมือมันอะ
ทำไมเราไม่สลับ กันวะมันจะได้ง่าย
ทำไม อ่ะ
เราทั้งขู่ทั้งเอาถุงคลุมหัวแล้วก็อุ้มมันด้วยนะ
ไม่ถ้าไม่งั้นน่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าคนหนึ่งขู่ มันต้องคนหนึ่งขู่ไงแล้วคือพอขู่ปุ๊บอะแล้วผมต้องรีบวิ่งไปล็อกมือไงคนหนึ่งต้องวิ่งไปล็อกมือไม่งั้นมันจะใช้โทรศัพท์ได้กับใช้วอได้ กันเหนียว
แค่
ใช่กัน เออแล้วเดี๋ยว
ไม่ใช่ที่เราจะบอกคือ
อ๋ออ่ะ
เรา ต้องขู่แล้วเราก็ต้องเอาถุงคลุมหัวมันแล้วก็ต้องอุ้มมันด้วยนะ
ใช่ ต้องเอามันเข้ามาในเมือง
โอ้ยแค่ ยากอ่ะ
เพราะว่ามันปล้นข้างนอกไม่ได้
โอเคได้
มันก็โอ้ม งานง่ายๆงานง่ายๆเราจะชวนนายมาทำทำไมวะ โอ้โหเอ้ย
ก็มาดิวะ
เออ
ครูเอาถุงคลุมหัวอุ้มโอเค
เออ เอานะเอานะไอคิดมายังไอคิดมายังไอคิดมายัง
เฮ้ย เฮ้ย
ยัง
โอเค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 
ยัง
โอ้
เอานะเตรียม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 นะ
ย ฮะ เฮ้ยหยุดอย่าขยับ อย่าขยับ อย่าขยับ
พาไปไหนเนี่ย
เฮ้ยอย่าขยับ
พาไปไหนอะ
รถกูห้างพี่รถผมห้างแล้ว
ไอ้เหี้ย
คุมหัวมันยังหัวมันยัง
ถุงหาย
คุมหัวมันก่อน
ถุงหายถุงหายว่ะ
คุม ไอ้โหอยู่ในตัวดูด้ีๆ
ไม่รู ถุงหายไปไหน
ดูดีๆอยู่ในตัวอยู่ในตัว
พาไปไหนเนี่ย
เฮ้ย นี่เราคุมหัวนายหรือยังวะ
ไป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 
ไอ้ กูหัวแล้วอะเอาไอ้คารา อย่าขยับอย่าตุกติกไม่งั้นตายฉันขอถามนายคำหนึ่งนะ
ครับ
ฉันคุมหัวนายหรือยังวะ
คุมอยู่มองไม่เห็นเลย
โอเคงั้นถือว่าผ่าน นายอย่าตุกติกไม่งั้นแทงนายไส้แตก
ไม่ตุกติกครับ
ดีมาก
พาผมไปไหนเนี่ย
พอไปขับรถเล่นนะ
มันปล้นมันปล้นมัน
ขอเวลาหน่อยได้ไหม
อะไร อะไร
นายมีเวลาอยู่เท่าไหร่
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่พูดมามีเท่าไหร่
มี 7 ชั่วโมงครับ
เออมันพูดจริงมันพูดจริง
มี7 ชั่วโมงงั้น
ไอ้มันมาไอ้มันมา
ให้เราสัก 4 ชั่วโมงได้ไหม
ไอ้มันมา
ได้ได้ได้
แล้วเราจะปล่อยนายไป
ได้เลยได้เลย
ให้มันเลย
เอาถุงมันออกด้วยเอาถุงมันออกด้วย
เดี๋ยวขอเอาถุงคืนด้วยมันแพง
โอเคโอเคเร็วโอเคเร็ว โอเค
เอามา4 ชั่วโมงแล้วเราจะปล่อยนายไป
พี่ผมไม่มีรถ
เฮ้ยแล้วกูจะบ้าจี้ทำตามทำไมวะเนี่ย
โอเคโอเคครับ
ตุกติกนะ
อย่า
ผมได้รถแล้ว
เอาให้เพื่อนเรา4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง ให้เราไปส่งที่เดิมไหมเราคิดครึ่งชั่วโมง
จะส่ง เร็ว
โอเคไม่มีบริการส่ง
เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
คำช้าอีก10 วิฉันแทงจริงๆนะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เร็วเร็วอย่าลีลา ถ้าไม่งั้นเอาหมดตัวนะ
คิดว่าเป็นแดนเซอร์ลีลาเยอะเลิกเกินก็แทงไส้แตก
ผมจะให้เวลาได้ยังไงเอ่ย
เฮ้ย เอาเชือกมัดมันแล้วก็เอาไม้หมดเลยเอาเหลือให้มัน15 นาทีพอมันลีลา
อย่าเลยครับอย่าเลยผม ไม่มีอะไรจริง
เอาให้ไปดิ
ๆผมจะให้เวลายังไงเอ่ย
นายกดที่เวลา
กด
ครับผม
แล้วนายก็ ภาวนาเป็น กดเมาส์กลางให้ของ และใส่จำนวน4 ชั่วโมงก็
ตำรวจไปแล้วครับตำรวจออกแล้วตำรวจออกแล้ว
240
ตำรวจออกไปแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
อีก10 วิ
ผมให้ไม่ได้เนี่ย
ลีลาเหรอเอาหมดตัวด้วย
ไม่ได้ลีลาแต่ มันให้ไม่ได้
เพื่อน นายต้องมัดมันไว้แล้วก็ไปอีกที่นึง
ผม
ได้เปล่า
พยายามจะให้แล้ว แต่ว่ามันให้ไม่ได้
จัดการมันจัดการตามแผน เร็วขึ้นมาเร็ว มันเล่นตัวมันเล่นตัวมันเล่นตัว
ไอตัวนั้นมันเล่นตัวเหรอ
มันเล่นตัวว่ะ ใช่มันเล่นตัวมันรู้ ต้องไปแอบก่อนต้องไปแอบก่อนต้องไปแอบ
โอเคโอเคแอบตามถนนไม่ดีนะ
ให้ผมทำอะไรได้บ้าง
มึงต้องหารถมาคิดอย่างเดียวเลย แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน เดี๋ยวอ่ะเอาถุงไปก่อนอย่างแรก
โอเคโอเคโอเค
ก่อนแอบก่อนอยู่แถวนี้เฮ้ยทำตัวปกติทำตัวปกติเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดโอ้ยจัดกางเกง
โอเคครับ
ปกติมาก
ปกติสุดแล้วเพื่อน
โหยสี่กางเกงนี่มันเด่นจังเลยวะ จริงเด่นเกิน
อันกางเกงดำก็ได้วะเฮ้ยแต่ถ้าเราเปลี่ยนกางเกงมันเด่นกว่านะเพราะทุกคนเขารู้แล้วไงว่าเราใส่กางเกงสีเนี้ยเออ
เหรอ นายถือปากฉลามอยู่เปล่ามันเลยให้เวลานายไม่ได้
เอาเหรอ
ไอ้เหี้ยแทง
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ฟรีไอ้สัตว์เลย
ก็นายไม่ก็นายไม่อยู่ข้างหลังมันให้เราอ่ะ
อ๋อฮะ
เราต้องเก็บของก่อนใช่ไหมโอ้ชิบหายเราบ้าดิเชี่ยเอ
เออ โอ้ยเย้ย้แทงคนฟรีไอ้สัตว์เอ
ย โอ้ยเชี่
เดี๋ยว
้ย
ยเอ้ยฆ่าคนฟรี
อินคากำลังเข้ามาครับ
เออ ให้ยินข่าวรถจากบัวลอยมา เอาใช้
ไอ้เชี่ยเอ้ยกูฆ่าคนฟรี
เดี๋ยวบัวลอยอยู่ไหนวะเนี่ย
มันไม่น่าจะตายหรอกมั้ง
ใช่แต่ไอ้นั่นซวยชิบหายเลยไอ้เหี้ย <laughs> มือใหม่ มือใหม่ชัดๆ
ไอ้เหี้ยโจรมือใหม่ โจรมือใหม่หัดฟัน
มาขึ้นรถขึ้น
โอเค
ก่อนอื่นเราไปเจอกันที่ไหนครับ
ไอ้มึงหารถให้ได้ก่อนเว้ยตอนเนี้ย
นี่ไงผมมีรถ4ประตูแต่โคตรช้าเลย
ไม่รถอะไรอ่ะคิด
รถ NPC
มันไม่ได้เว้ยมึงต้องหารถที่มันสู้ได้ไม่งั้นมึงโดนจับฟรีตอนเนี้ย
ไม่เปลี่ยนสีไม่เปลี่ยนอะไรแล้วเหรอเปลี่ยนชุดไหม
โอ้เปลี่ยนไม่ได้ชุดเดิม
เอาแล้วไม่เปลี่ยนชุดก่อนอ่ะ
ก็เดี๋ยวเจอเหยื่อกันไง
อ๋อโอเคได้
กลับมา ตอนนี้กำลังไปเหมือง
โอเค
ไปทำไมเหมืองอ่ะ
หาเหยื่อไงแล้วค่อยลากกลับเข้ามาในเมืองไง
ในวอลตอนนี้มีใครบ้างอ่ะ
มี
มีคริสเตียนอินคา
มีคริสเตียน
แล้วก็บัวลอยแต่บัวลอยเป็นสายดูต้นทางนะ
ถูกต้อง
น้องบัวลอยจ๋า
ดูอยู่ทะเลด้วย
จ๋า
เอ้ยบัวลอยจ๋า
จ๋า
เขาก็ตามมาขี้หัวอีกอะ
เออ <laughs> เออว่าแต่ไอเฮนรี่เนี่ยมันตายไงวะอองลียังไม่ตายกูยังอยู่
อีคามเล่าให้ฟังดิ
อื
ดูดิมีคนล้างหินอยู่วะโอ้ยเพียบเลยว่ะ
ม มันจะดีแล้ว
อินคามเล่าให้ฟังหน่อย
เฮ้ยมีรถ
เพียบเลยว่ะ เพียบเลยว่ะเพียบเลยว่ะต้องหาคนเดียวต้อง
เพียบเลย
เออไปปล้นคนดีกว่าไปปล้นคนดีกว่าโอ้ยถามทำไมล่ะ
รอ ไม่ได้ว่ะอย่างนี้คนแม่งเยอะเกินไปเดี๋ยวแม่งช่วยกันต่อยป
ไม่รู้
.2 ต่อยป .2 แบบต่อยกับป.2อ่ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะมาเองอ่ะ
ต่อยป .2 เออ ให้คิปเปอร์มา
แต่กลัวคีเปอร์จะไม่มาคนเดียวอ่ะดิ
เออ
ให้คิปเปอร์มาแล้วปล้นคิปเปอร์
ใช่
มึงคิดได้ยังไง
<laughs> ก็มันรวยอ่ะพวกเนี้ย
นายจะไปไหนวะไปดูปูเหรอ
ไปดูปูใช่ตรงที่ขุดปู
โอเค
กูว่าชนจังเลยเนี่ย
มันมีวอใช่ไหมมันมีวอใช่ไหม
เอาไง มันมีวอล
มันมีวอใช่ไหม
ใช่ เอาไง
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
โอเค
แล้วเดี๋ยวผมรีบจับ มัน
ตกลง
เอาได้แล้วเหรอ
ที่ปูไอ้มันเปลี่ยนในรถได้เพื่อน
โทษ
พร้อมมั้ยเนี่ยนะ
พร้อม
อ่ะ
แป๊บ
กุญแจรอแล้วเอาถุงไหมผมก็ได้มาเอาถุงไหมผมก็ได้มาเดี๋ยวผมจะได้
นาย นายคุมเองดีกว่าเดี๋ยวเราจะต้
มาเอาถุงมาดิ
องสลับเป็นมีดเป็นอะไรหลายอย่าง
เออ
เดี๋ยวเรารออุ้มอย่างเดียว
เดี๋ยวเราถือกุญแจมือไว้รอแล้วอ่ะ พร้อมนะ
เอาให้ทันนะ
นายรีบถืออาวุธขู่มันนะ ไอ้คริสเตียนมายังเนี่ย ปู
ฮะ เอ้าแล้วเมื่อกี้บอกให้
เอา
อ๋อโอเค
ผมไป
จะบอกให้ไปดู
ลืมโทษ
เอาอะไรเดี๋ยว
ผมนี่ลงเลยครับ
ฮะ
เฮ้ย
อย่าขยับอย่าขยับ
เฮ้ย
อย่าขยับ
โอ้ยอย่าทำอะไรผมเลย
อย่าตุกติก
อ๋อ เอ้ยโอ้อะ เฮ้ยเอาผมไปไหนอ่ะ
อย่าตุกติก
เฮ้ยอย่าทำอะไรผมเลย
ถ้าตุกติกแกตาย
ครับครับครับ โอ้โห
อย่าให้กูพูดบ่อยกูเจ็บคอ
โอ้โห อย่าทำอะไรผมเลยผมขอร้อง
ฉันจะมีแค่3ขั้นตอนง่ายๆให้นายทำนายเข้าใจ
ที่หลอมไม่มีครับ
ได้
ไหม
ครับครับได้ครับ
นายตั้งใจฟังนะ
แจ้ง ที่หลอมไม่มีครับ
ครับ
หนึ่งคือนายอยู่นิ่ง
ทราบแล้วเปลี่ยน
ได้ครับ
ๆตอนนี้นายอยู่บนรถถ้านายลงจากรถแล้วล่ะก็ นายก็ควักเวลาที่นายมีนะให้กับฉัน แล้วฉันก็จะปลดกุญแจมือและถุงบนหัวนายออกแล้วฉันจะปล่อยนายไปง่ายๆแค่นี้ทำได้ไหม
ครับ ได้ครับ
ตอนนี้นายมีเวลาอยู่เท่าไหร่
ผมมีอยู่3 ชั่วโมงครึ่งครับ
3 ชั่วโมงครึ่งนายพูดโกหก
ไม่โกหก3 ชั่วโมงจริง
ถ้าฉันจับได้ว่านายพูดไม่จริงแล้วก็ ฉันจะแทงนายละตายตรงนี้
โอ้โห โอ้โอ้3 ชั่วโมง39 นาที จริงๆครับ
ไอ้เพื่อนไอ้คนนี้มันพูดจริงหรือเปล่าวะ
เดี๋ยวค่อยไปเช็คเดี๋ยวค่อยไปเช็คต้องเช็คในเมือง
เดี๋ยวเรามีเครื่องมือเช็คถ้านายพูดไม่จริงแล้วก็ใส่แตก
เดี๋ยว เอาครับครับครับ
ฉันให้นายพูดอีกทีนึง
3 ชั่วโมง 38 นาทีแล้วครับ
ขอสถานที่หน่อยครับ
โอเคถ้านายยืนกรานแบบนั้นแล้วก็
พูดเสียงแปลงมานะ
นายก็นั่งรถสบายสบายไปก่อนนะ
ครับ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  ผมจะรอดใช่ไหมเนะพี่ชาย
ถ้านายทำตามที่ฉันบอกทุกอย่างนายจะรอด
ได้ครับ
เอาละ
ครับครับ
เราจะเริ่มกันแล้วนะ
ครับ
พูดจริงมันพูดจริง
ฉัน
แน่เป็นไงผมไม่โกหกหรอก
งั้นเอามา
เอา2 ชั่วโมงได้ไหมอ่ะ
เราจะเอามันกี่ชั่วโมงดีที่มันจะไม่ตายวะเพื่อน
สัก2 ชั่วโมงพี่ชาย
แล้วแต่เลย
อะไรนะ
สัก2 ชั่วโมงได้ไหมอ่ะให้เหลือผมเหลือสักชั่วโมงนึงอ่ะ
2 ชั่วโมง 20ไม่มีต่อรอง
ได้ครับได้
ฉันจะปลดกุญแจมือนายแล้วนายให้ฉันมา แล้วเราก็แยกย้ายกันตรงนี้แหละ
ได้ครับ
ทิ้ง ปลดเสร็จปุ๊บทิ้งวอก่อนนะกับโทรศัพท์ทิ้งก่อนโอเคไหม
ทิ้งโมกับโทรศัพท์ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ทิ้งตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวค่อย
ทิ้งตรงนี้ แล้วค่อยเก็บ
ได้ครับ
ถ้านายทิ้งช้าล่ะก็ฉันรู้นะว่าทิ้งวอมันใช้เวลากี่วินาที
ครับครับ
ดีมาก
นี่ทิ้งครับ
ดีมาก
สองชั่วโมงสองชั่วโมงเท่าไหร่นะครับ
2 ชั่วโมง 20
แต่แป๊บนึงนะครับ
140 นาทีนายเอามา
10 70
เท่าไหร่นะ
7,200 7,200เอามา7,200พอ
7,200
โอเคครับนี่ครับ
อืม
ขอบใจมากแล้วพบกัน
ไปได้
ผมเก็บวอลได้แล้วใช่ไหมครับ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รีบเลยเหี้ยรีบไปกบดานก่อนเลยรีบกบดานก่อนเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาว่า
อะไรได้มาเท่าไหร่2
ได้
ชั่วโมง
2 ชั่วโมงเฮ้ยของจริง
แต่ยิงอยากปล้นคนตรงเพชรอะมากกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงพวกเรานี่ก่อนดีกว่าไอ้อะไรวะ เดี๋ยว ไปกบดานก่อนไปกบดานก่อนกบดานก่อน
เฮ้ยออกกบดัน
เปลี่ยนชุดก่อนเลยอ่ะเปลี่ยนชุดก่อนลงไปนี่เลยว่ะเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
เป็นชุดเลยเหรอ
นี่เปลี่ยนชุดกลับก่อน
อ๋อโอเค
เดี๋ยวจะไปเนียนอยู่แถวนี่โรงพยาบาลกะลาดอะไรเงี้ย หาเหยื่อหาเหยื่อพวกเองหาเหยื่อหาเหยื่อหาเหยื่อ
แป๊บนึงยังไม่เสร็จ
กำลังรออยู่แถวๆขุดเมือง
ได้เลยเปลี่ยนได้เลย
เอ้ยว่าแต่ไอเฮนรี่มันตายไงวะ
สุดว่าลืมไปแล้ว อ๋อพี่ชายผมอะนะ
เออ
เฮ้ยไปเจอกันกะลาดแดงก่อนดีกว่าค่อยคุยกันค่อยคุยกันดีกว่าคุยเดี๋ยวเก็บเอารถเก็บกัน
ทำไมเราไม่ปล้นกันต่อเนื่องเลยวะ
เดี๋ยวรอหน่อย ถี่เกินไปมันถี่เกินไปใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยเอามันถี่เกินไปเดี๋ยวให้สองคนนั้นหาเหยื่อก่อน
อ๋อมันถี่เกินไปอ่ะ ได้
เรามานั่งคุยกันก่อน
ว่าแต่ไอ เฮนรี่มันตายไงวะ
มันไปสักมา
มันไปสัก
แล้วเข็มมาติดเชื้อเป็นเอดตาย
สักแล้วก็อักตายไปเลย
ใช่ยังไม่ออกจากหน้าประตูเลย
เฮ้ย
คนอะไรมันโง่ขนาดนั้นวะ
ดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวเลยหน้าประตูเลย
เรือ แถวเรือมีปะแถวเรือมีปะแถวเรือมีปะ
เออ
มี
เรือ
มีคนหนึ่ง
เออ
เหรอ
ไม่รู้ว่าโอเชียนหรือเปล่ามันทรงผม
ใช่ใช่ไม่แน่ใจนะ
อ๋อ
แต่เอ๊ะ
ถ้าเราเอาคืนได้ก็สะใจอยู่อะในระดับหนึ่ง
ลองถาม
จะดีเหรอวะ
ลองถามบัวลอยดูดิ
บัวลอยหาเหยื่อให้หน่อยดิขับเรือวนๆดูให้หน่อยดิที่มันอยู่คนเดียวอ่ะ
เฮ้ยผมรู้นะว่าใครรวย
ใคร
โมจิ
โอ้โมจิอ่ะโมจินี่เขากัดลุงชัยอะเดประเด็นอะเฮ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้มีคนไปเหมืองปะเมื่อกี้
เออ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 
ไปดู เฮลลี่มีรถปะ
เออ
มีแต่รถธรรมดา
เราขับรถธรรมดาไปก่อนดีกว่า
พี่
ไปก่อนเล่นๆก่อนฮะ
แจ้งมีคนอยู่ที่หลอมมีคนขับรถไปที่หลอม
คนเดียวเหรอ
ใช่เหรอ่ะ ใช่ใช่
น่าจะใช่
รถปิ๊ก
คนเดียวเหรอ
คนเดียว
คนเดียวคันเดียวคันเดียวใช่
จริงเหรอ คันเดียวใช่ไหมไปดูก่อนไปดูให้ชัวร์ก่อนแล้วเดี๋ยวพวกกูจะได้ออกทีเดียว
ได้ละ
ดูก่อน
ใช่เหรอมันไปที่หลอมเหรอเมื่อกี้
น่าจะใช่ถ้าไม่ใช่ที่มาทางเนี้ยไม่ใช่ที่หลอมก็ที่ขายปลาแค่นั้นแหละ
แต่จริงๆอ่ะดักไอ้พวกคนไอ้นั้นอ่ะมันน่าจะได้ไวกว่าเว้ย
ไม่ก็ว่าที่ขายปลาวะ
ดูที่หลอมก่อนได้ไหมอะ
โอ้ยบ่อเต็มเลยว่ะ
ช่วงนี้โจรมันชุกชุมอ่ะ
โจรมันชุมช่วงนี้โจรมันชุมว่ะ
โจ รมันชุมอ่ะ
เฮ้ยเราไปแจ้งความเพราะว่าเราเห็นเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยปะมันจะเนียนปะจะเนียนปะ
เฮ้ย
ไปปะ
น่าสนใจนะ
อ่ะไปปะ
เอาไป
เออเราเห็นเหตุการณ์ว่าแบบมีคนปล้นอะไรตรงนั้นอ่ะ
ไป
โอเค
ที่มันบอกรูปร่างลักษณะ
เอาเรื่องไหนดีวะเอาเรื่องไหนดีวะ เอาเรื่องไหนดีวะ
เอาเรื่องตรงขุดปู
ฮะ เออบอกว่าเมื่อกี้คือเห็นมีคนปล้นตรงขุดปูใช่ปะเออโอเคไป
กูว่าป่า
เออมาเอารถไปเอารถอองลีไปเออ โอ้โห
โอ้โห
ครับ
แค่ขับออกซอยแรกก็ชนแล้วเพื่อนนะ
เหยื่อให้เจอหาเหยื่อให้เจออีกครั้งไอ้คิดอะ
ใช่น่าจะใช่
อะไรวะเนี่ย สีสัตว์เฮ้ยเชี่ยไม่ได้เดี๋ยวมันจำเสียงได้ไปที่อื่นไปที่อื่นมันจำเสียงได้ เอ้เลยแม่งมาแจ้งความเห็นปะ
ไอ้เมื่อกี้มันมาแจ้งความเหรอ
เมื่อกี้เลย
ใช่เหรอ
เออ
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่แจ้งความว่ะ
เออแจ้งความว่ะไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะ
ไอ้
แต่เสียงอองลีมันจำได้อยู่แล้วอ่ะ
เหี้ยถ้าสมมติว่าเราแจ้งความแล้วเขาเรียกมาคุยทำไงวะ
เออจริงไม่ต้องแจ้งหรอกดีกว่าไป
ไม่ต้องแจ้งไม่ต้องแจ้งไม่ดีไม่ดีเสี่ยง
ไปหาเหยื่อมาไปหาเหยื่อมา